We have the same thing similar. Before we eat anything smell it สุดเป็นตัวดำ
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อย
ใช่ชอบด้วย
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Hey Dude ครับผมกับอ่องนะฮะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่เราอยู่อเมริกากัน เดี๋ยวกำลังจะเดินไปไหนครับอยู่
ไป Pike Place Market
Pike Place Market
เดินประมาณ 15 นาที
ก็ไปเจอกันที่นู่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็น signature ของเขาเลยนะพี่ของร้าน
ใช่โยนปลา Thai Fresh Fish Company
ก็คือเขาจะโยนปลาอย่างเงี้ยแหละเวลาใครมาเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบคนมาดูกัน
เรา request ได้นะ อยากให้โยนเมื่อไหร่ก็โยน1 2 3 โยนได้เลย
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เขาใจดีมากเลย
จะให้ดูว่าเขาอ่ะไม่ได้ขายแซลมอนฟาร์มเขาขายแต่แซลมอนที่เป็นแบบแซลมอนสดเท่านั้นเลี้ยงธรรมชาติอ่ะส่งทั่วอเมริกาเลยภายใน1คืนไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามส่งภายใน1คืน
มาอันนี้มาลองร้านชื่อ Daily Johnson
ไม่แน่ใจว่าเพิ่งเปิดนานแค่ไหนแต่ว่าก็ดังอ่ะ
นี่คือเมเปิลนะฮะ หอมหอม
I should have something. We have the same thing similar. Before we eat anything, we smell it first. ในว่าอร่อยไหมอันนี้เป็นเมเปิลธรรมดาใช่ปะร้านบางร้านอ่ะเขามีเมเปิลที่ใส่เบคอนด้วยมันจะหวานหวานเค็มๆ
แค่รู้สึกว่าถ้าเป็นขนมหวานพวกนี้ถ้าเพิ่มแบบพวกซอสซี่ขึ้นมาแม่งแบบดีดมันจะโดดแล้วอร่อย
บางคนที่ชอบเมเปิลเบคอนอ่ะบางคนชอบเขาก็ชอบเลยบางคนเกลียดเขาก็เกลียดเลย
กินอย่างเงี้ยแบบมองวิวไปดีมากเลย อันนี้ก็เป็นอีก signature หนึ่งที่คนมาซีแอตเทิลก็ต้องมา นั่นก็คือ gum wall นะฮะมันจะเป็นเหมือนแบบฝรั่งติดทั่วกำแพงเลย มันอาจจะออกน่าเกลียดนะแต่ก็แบบมันก็ดูเป็น culture ของที่นี่ดีก็เท่ดีนะ อันนี้ก็คือ Starbucks ที่แรกของโลกก็คืออยู่ที่ Seattle ครับผมนี่1912เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะฮะทุกคน ที่ผมสั่งไว้ก็มีชื่อ
ใช่ มีชื่อ Ashley
ตอนเนี้ยเอาจริงนะที่เดินกินมา จะอิ่มหมดแล้วนะ อืม
อร่อยไหมเธอเคยกิน mac and cheese ไหม
อือฮึ
แล้วกินอันเนี้ยแรกบอกเลยว่าสวรรค์
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
Pike Place Chowder
ใช่เป็นร้านแรกที่เราจะมากินข้าวกันเนาะอันนี้
คือ chowder เนี่ยมันเป็นซุปแบบซุปครีมครีมข้นๆน่ะถ้าแบบฮิตที่สุดเลยก็คือ New England Clam Chowder พี่อธิบายไม่ถูกว่ามันคือซุปอะไรแต่คือมันเป็นซุปแบบซุปหอยอะแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นความรู้สึกรสชาติของหอย แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีตามเมนูอะเขามีหลาย choice ให้เลือก มันไม่ได้มีแค่ New England Clam Chowder เขามีแซลมอนเขามีหอยเชลล์เขามีนู่นนี่นั่น
มันจะมีเยอะมากเลย
เออแล้วคราวนี้เขาก็ไม่ได้ขายแค่ chowder ด้วยเขาขายพวกแบบ lobster roll อะไรด้วยแต่ว่าวันนี้เราจะมากินแค่ chowder
มันเป็นสิ่งที่ดังเหมือนกันเลยใช่ปะ
ดังที่ Seattle clam chowder ดังจากชื่อเนาะ New England พี่ไม่เคยศึกษานะว่า clam chowder มาจากไหนแต่คิดว่ามันคงมาจากอังกฤษก็เผยแพร่มาก็เป็นทั่วโลกแหละพี่ไม่แน่ใจที่ไทยมี
อือฮึ
clam chowder ไหมคนไทยอาจจะไม่ค่อยฮิตกินกันเท่าไหร่แต่ว่าที่เนี่ยฮิตถึงกระทั่งว่าทุกเมืองแหละมี clam chowder หมดแต่ที่เนี่ยดังด้วยความที่ว่าหนึ่งเมืองมันติดท่าติดมหาสมุทร
อือฮึ
ซีฟู้ดมันดัง
ก็ถือว่าแบบคนมาจากรัฐอื่นก็จะมากินที่นี่กัน
คนที่มาซีแอตเทิลมาเที่ยวซีแอตเทิลจะกินอยู่หลักๆสองอย่างคือ clam chowder แซลมอน
อือฮึ อืม
ถ้าเป็นเนื้อสัตว์อะไรอย่างงี้นะ
ก็หรือถ้าใครอยากเห็นคลิปคนอื่นนี่ก็จะมีอย่างไอ้ซามูไรพเนจรของพี่อิดเดี๋ยวขึ้นให้ตัวไอนะฮะลองไปดูกันได้ถ้ามันอาจจะไม่ได้ continue มากก็ขอโทษด้วยเพราะว่าเราก็เน้นกินอ่ะวันเนี้ย
พูดเลยว่าไม่ continue หรอก hop ไปเรื่อยวันนี้เดี๋ยวเด็กสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็โดดไปที่อื่นนะ
ใช่ใช่คือ ใช่เพราะเราเน้นกินแล้วเราแบบคือไม่ได้หยิบออกมาถ่ายตลอดเวลาไงก็เลยเนี่ยบอกไว้ก่อนนะฮะ
ก็คือถ่ายแต่ insert ไม่มีบรรยายเลย
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวขอไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างตอนที่เรากินแล้วเดี๋ยวจะบอกรสชาตินะฮะเดี๋ยวเจอกันในร้านนะ อ่ะชิม
เอ้า
อันไหนคือตัวนั้นนะ
น่าจะอันนั้นแหละ อันที่เธอถืออยู่เจอ
นี่ฮะ
New England Clam Chowder
โอ้ร้อน England Clam Chowder
New
It's the traditional clam chowder.
Is it traditional?
So is that because of the name, is that the clam chowder came from the United Kingdom? No.
It's not from United Kingdom.
New England and the East Coast.
In the East Coast? Oh,
หรอ
You know, like the New England Patriots
so it's not. No.
football team? Tom Brady?
No.
You know I'm not watch sport, right? You know I'm not watching sport. เออสุดท้ายมันไม่ได้มาจากอังกฤษว่ะแกมันมาจาก
เออมันคือมาจาก
อเมริกา
เพิ่งรู้แกอธิบายตอนแรก <laughs> ผิดเลย
ไม่เป็นไรเราแค่บอกแล้วว่าสงสัยเราไม่รู้แล้ว
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแครกเกอร์ปะ
What is that called again? Oyster cracker? Yeah.
Oyster crackers. They're just regular
ก็คือ
Oyster cracker
crackers.
เวลาเรากินอ่ะแล้วแต่คนชอบพี่ยังไม่ชอบใส่เราก็จะบีบบีบบีบบีให้มันป่นๆใช่ปะเราก็ใส่เข้าไปในนั้น
แล้วก็ใส่ลงไปในนี้
เอออย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเยอะเราก่อนแล้วกันนะเผื่อไม่ถูกปาก
Crush first, then open.
โอเค
Too late.
Too late
Too late.
โหควันแบบ
อันนี้น่าจะเป็น scallop
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อย
ใช่แฮมเชดเดอร์มาอร่อย
กล้องแม่งหน้าเนียนมากเลยพี่ <laughs> หน้าใสแบบอึ้งเลย มาคราวที่แล้วที่มากับพี่อู๋แบบมาแวะแล้วไปเลยมาแค่ที่เดียวคือ
ใช่ไม่มา
Starbucks ของที่แรก
พอไม่ค่อยอยากแวะ
ใช่เน้นช็อปอย่างเดียว
ถามอย่างเดียวเมื่อไหร่จะไปช้อปปิ้ง
ติดช็อปก็เดี๋ยวบอยชี้ว่าจะไปที่ไหนขอกินก่อนแล้วกันเนาะเนาะ
ร้านชื่อ Eleanor เป็นโยเกิร์ต local เขาดังทุกรสอะพูดเลยว่าทุกรสรสชาติดีหมด แต่ปกติที่จะกินอะคือกิน lemon curd กับกินเสาวรสแต่อันเนี้ยอ๋อคือกินรส basic แบบรสสตรอเบอรี่เลย
ใช่ก็เลยมาลองเป็นโยเกิร์ต local ไม่หวานไม่หวานเลยอะแบบผลไม้แบบ fruity มากๆอ่ะ
มันสดมันดีแล้วเขาก็แบบ make it every day
กูดอันนี้แนะนำ
แบบใครมาซีแอตเทิลก็คือแนะนำมาเลยว่าให้กินแบบให้กิน Eleanor โยเกิร์ตนี่แหละ
ใช่นี่ วันนี้เราก็เข้ามาแวะกันที่ Game World นะฮะเป็นเกม arcade ที่ใหญ่ของ Seattle ใช่เราก็เข้ามาดู ใหญ่มากเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่าเป็นอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Space Needle นะฮะ
Space Needle เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของซีแอตเทิลมันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆอวกาศหน่อยๆเออมันเป็นเหมือนแบบถ้าเกิดสมมติว่านิวยอร์กมี
อือฮึ หอคอย
Empire State หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือปารีสมีไอเฟลอย่างเงี้ยที่นี่ก็คือมี
อืม
Space Needle
ใช่ซึ่งมันสร้างตั้งแต่ปี1961โคตรนาน
61 ปีที่แล้วขึ้นไปแล้วมันมีอะไรว้าวไหมก็บอกเลยว่าไม่มีหรอกขึ้นไปชมวิวอะ
ใช่
แล้วคืออันเนี้ยที่เราเห็นใช่ไหมนี่คือยอดแล้วคือทุกปีใหม่อะเขาก็จะมาจุดพลุตรงนี้ แต่ว่าปีที่แล้วอะด้วยความที่โควิดใช่ไหมเขาไม่มีพลุเพราะเขาไม่ต้องการให้คนรวมตัวเขาก็เลยเป็นพลุแบบ
อืม
VR พลุอะเป็นแบบ AI แบบพลุแบบฉายให้แบบเฮ้ยมีพลุนะแต่ว่าของจริงไม่ได้มีจุด
เดี๋ยวพาไปดูข้างบนดีกว่าเจอกันข้างบน ตอนนี้เราอยู่กันที่
Kerry Park
Kerry Park นี่เห็นไหมไอเนี่ยไอหอคอยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ก็เป็นที่ที่เราไปเมื่อกี้
ซูมให้
ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวไปซูมตอนตัด
ตรงเนี้ยก็คือเป็นจุดชมวิวที่แบบคน local เขามาชมวิวกัน มันจะเป็นวิวแบบวิวเมืองซีแอตเทิลเห็น ทะเลสาบเห็น
ใช่
วิวเมืองก็คือในกล้องเนี้ยมันอาจจะแบบเหมือนดูเหมือนเล็กๆไม่ได้สวยมากใช่ไหมแล้วก็เหมือนว่าตอนเนี้ยด้วยความที่ฟ้ามันครึ้มอะพอฟ้ามันครึ้มมันก็เลยเหมือนแบบมันไม่เห็นวิวธรรมชาติ background ภูเขาที่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแต่คือถ้าเกิดสมมติว่าใครมาช่วง summer ฝนไม่ตกฟ้าไม่ครึ้มฟ้าโปร่งวิวข้างหลังอะมันจะเป็นวิวเมืองแล้วก็จากหลังจากวิวเมืองก็จะเป็นวิวภูเขา Mount Rainier ที่แบบสวยสวยมากมันเป็นเหมือนจุดชมวิวประจำเมืองอะ
ใช่ก็เลยพามาให้ดู
2 hours later.
โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Outlet ของ Seattle ฮะ ก็เดี๋ยวจะมาซื้อของนิดหน่อยกลับไทย เสร็จจากตรงนี้ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าจะถ่ายอะไรก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะ
2,000 years later.
เรียบร้อยฮะค่าเสียหายวันนี้ก็ไม่ได้อะไรซื้อแค่Calvin
We'll see.
Klein ซื้อแค่เสื้อ พี่อยู่ซื้ออะไรบ้างเมื่อกี้
ที่ซื้อ Calvin Klein อย่างเดียว
ใช่ มันไม่ได้มีของอะไรเยอะ outlet
ไม่เขาเลยที่นี่มันก็มีของแต่ว่าถ้าจะคิดหาของแบบแบรนด์หลุยส์แบรนด์ชาแนลอะไรเงี้ยเออไม่มี
ก็ต้องเข้าไปที่ downtown วะ
เออมันต้องเป็นราคาแต่มันก็จะไม่ใช่ outlet ไง outlet ที่ซีแอตเทิลอ่ะหรือที่วอชิงตันอ่ะเทียบกับแคลิฟอร์เนียหรือเทียบกับนิวยอร์กเทียบกับอะไรแถบนั้นไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่เหมือนคนที่เนี่ยไม่ค่อยใส่แบรนด์แบบนั้นอ่ะคนที่นี่ใส่แต่งตัวเหมือนคนปีนเขาตลอดเวลาแบบ
วันหนึ่งโอ้ยหายใจไม่ออกลืมถอดแมส
เออแต่ตัวเหมือนความปีนเขาอะถ้ามา outlet ซีแอตเทิลอะคาดหวังได้แค่ Coach Michael Kors Kate Spade แต่ว่าจะคาดหวังแบรนด์แบบ high-end เลยอะไม่ได้
เน้นลุยตรงนี้เน้นลุย
ใช่
ก็เข้าใจเหมือนว่าตามสภาพเมืองว่าเพราะนี่ก็แบบเมืองลุยๆหน่อย
คือใช่คือเมืองซีแอตเทิลอ่ะมันเหมือนแบบมี12เดือนฝนตกไปแล้ว9เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็คนก็เลยไม่ค่อยใช้แบรนด์อะไรอย่างนั้นหรอกคือถามว่ามีคนใช้ไหมมีนะแต่ว่าส่วนมากแบรนด์พวกนั้นก็ไม่ค่อยอยู่ใน outlet อยู่แล้วด้วยแหละมันก็เลยไม่ค่อยมี
ใช่ ตอนนี้เราก็จะไปกินฮอตพอตกันชื่อร้าน
หนาวไหม
หนาว นี่ควันออกปาก
เหม็น
โทษ
<laughs> หลอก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 
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปกินชื่ออะไรนะพี่โอฮอตพอต
ดาหลงนี่
ดาโหลที่เขาบอกว่าอร่อยกว่าไฮเหลา
คือคนรีวิวอ่ะเขาบอกว่านี่ก็ยังไม่เคยกินแต่เขาบอกว่ามี hot pot สองที่ที่อร่อยกว่าไหตีเหลา ก็คือมีดาหลงหยีเนี่ยแหละแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่หนึ่งชื่ออะไรวะ Happy Sheep มั้งรู้สึก
ส่วนตัวยังไม่เคยกินไหเหลาเลยนะ
หรอ
อยู่ที่ไทยแต่ก็ไม่เคย
ไหตีเหลาที่เนี่ยพี่ไม่รู้ที่ไทยเป็นยังไงแต่ที่เนี่ยแพงก็เลยยังไม่เคยกินแต่ว่าคือมีคนบอกว่าไหตีเหลาน้ำซุปไหตีเหลาที่แบบในร้านเลยอ่ะไม่อร่อยเท่ากับน้ำซุปที่เป็นซองๆที่เอามาต้มเอง
รอ
เออมีคนบอกว่าบางคนบอกว่าเขาอะต้องซื้อซุปซองที่ต้มเองอะไปใส่เพิ่มในน้ำซุปไหตีเหลาที่ร้านไหตีเหลา แต่เหมือนไหตีเหลาอะเหมือนเขาไม่ได้ทำเอาแบบเอาอร่อยมากคือมันอร่อยแต่เขาเหมือนเขาทำเอาบริการดี
เน้นสนุกเน้น entertain
ใช่แต่ตอนนี้กูจอดรถที่ไหนวะแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
โอเคนั่นแหละเดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปกินชาบูละเจอกันนะ เนื้อมันนุ่มนะเมื่อกี้กินแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องกลับไปลองไหเหลาว่าเป็นยังไงแต่ถามว่าชาบูที่นี่โอเคไหมโอเคนะ อร่อย เนื้อดีเนื้อดี นั่นแหละฮะเดี๋ยวขอ enjoy eating ก่อนนะฮะ และนี่ก็จบกับวันที่ 2 นะครับ กับทริปอเมริกาฮะตุยทุกวันเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน แล้วก็รอติดตามนะฮะว่าวันที่ 3 เราจะมีอะไรนะฮะรอดูนะครับผมพยายามถ่ายมาให้ทุกคนดูถ้าแบบมีจังหวะไหนถ่ายได้ก็จะถ่ายนะฮะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย